คาร์ดิแกนใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นงานคุมเลยค่ะพี่ ทรงคาร์ดิแกนเลย มา เดี๋ยวมาดูงานกัน วิแอร์ จะขิดกับแอร์ ถ้าบอสฟังอยู่ <laughs> ไม่ว่าบอสอยู่ไหน ช่วยซ่อมแอร์ให้หน่อยได้ไหม <laughs> อ่ะ โอเค มาลูกค้า ป้าย blue มาแล้ว อุ้ยตัวเนี้ยต้องบอกว่า หนาวนี่คือโดนตัดกันไปหมดตลอด
ครับ
นะ ตัวนี้คือเป็นอะไรที่แบบอยู่ในกระแสสุดในช่วงหน้าหนาวมาก กับอีกตัวด้านหลังที่หนูเอามาตัวนั้นก็โอ้โห เจ้าเก่าเจ้าเดิมทำไว้ดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตติดกระดุมนิดนึง
ถ้าใครเคยถามว่าเบอร์ไหนที่พรีเมียมสุดๆ เบอร์นี้เลย
ตัวนี้ใช่ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าแนวพรีเมียมขึ้นมานะคะ ลูกค้าขาถามว่าตัวนี้หนาไหม ถ้าแจ้งนะลูกค้ามันจริงๆอะถามว่ามันก็จะมีทั้งหนามากหนาน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นออกไปทางหนา
ถ้าเบอร์อื่นๆ Yellow Panda เขาจะผสมผ้าล่องบางด้ว่ย
ใช่ ใช ค่ะ แต่ตัวนี้ก็คือแต่จริงๆอ่ะพวกงานหนาวอะถ้าผ้าหนาเป็นงานทำราคานะลูกค้า
มันจะสวย
ใช่งานมันสวยงานทำราคาเลยเขาเรียกว่าเหมือน feel แบบผ้ามันแพงอะ up ราคาได้แน่นอนลูกค้าขาเดี๋ยวมาดูงานกันก่อน ใครที่แบบว่า
ช่วยติด
เริ่มทยอยตุนงานหนาวนะ หรือเริ่มไลฟ์สดออกแล้วงานหนาวลูกค้ามาดูก่อนได้เนาะเพราะว่าปกติงานหนาวหนูอะหน้าฝนเนี่ยแหละ เริ่มออกกันแล้ว
ใช
หน้าฝน่เนี่ยแหละเขาเริ่มออกเริ่มตุนกันแล้วลูกค้าขางานน่ารักน่ารักเลยนะ ตัวเนี้ยก็คือแบบว่าลูกค้าลุ้นได้เลย มันจะมีทั้งแบบว่างานเขาเรียกว่าอะไรอะไหมพรมแบบถักเปียอะไรแบบเนี้ย อาจจะมีออกไปด้วยอุ้ยอันนี้น่ารักมาก ดูดิแต่งคอแบบน่ารักน่ารักมาแบบนี้เลยลูกค้าขาสไตล์แบบว่ามันจะมีทั้งแบบว่าคลุมแบบมีกระดุมกับไม่มีกระดุมอาจจะติดปนกันไปนะลูกค้า แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นกระดุม
ถ้างานไม่มีกระดุมส่วนใหญ่จะเป็นแบบต้องไปกลัดเข็มกลัดเอาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็ตำหนินะลูกค้าถ้าตำหนิหนูจะแจ้งก่อนว่ามันอาจจะเป็นของเรื่องของกระดุมนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถไปหากระดุมแบบสวยๆติดใส่ได้นะ พี่วรรณารับก60มาใช่ไหมขอบคุณค่ะพี่ขาขอบคุณค่ะวิอันนี้น่ารักมาก เนี่ยลายดอกแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ไซส์ดีนะ เอาจริง
อุ้ยอันพี
งานไซส์ออกดีอุ้ยดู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 เนี่ย
กระหู มีกิมมิกอีกแล้ว
ใช่ งานแบบสไตล์แบบแฟชั่นออกเลยลูกค้าขาตัวนี้นะกิมมิกเยอะนะน่ารักน่ารักเลยเห็นป้าแต่งคอแบบนี้
โอ้โห นี่
นี่น่ารักมากลูกค้าขาเนี่ยแบบนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำราคาเขาจะนิยมเอาไปแบบว่า
งานกระดุมใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตีฟู
เออ
ใช่ตีฟูทีงานโคตรสวยเลย
ลูกค้าชอบ
เคยเห็นลูกค้าแบบว่าเอามาตีทีแบบหลายๆลูกอะไปนั่งดูแล้วสวยมาก
น่ารัก อืม
ใช่ งานมันยิ่งแบบยิ่งเรียบยิ่งฟูนะโอ้โห น่าแบบขายได้ราคาแน่นอนลูกค้าแนะนำเลยนะตัวเนี้ยใครอยากได้ใครอยากตุนนะลูกค้ามาทยอยเอาไปก่อนมาทยอยเอาไปก่อนเลยช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละตุนกำลังดีเลยถ้าหนาวแล้วของจะไม่ค่อยมีนะลูกค้าซื้อไม่ทัน
มีโปรด้วยนะพี่พิงค์ตัวนี้อุ้ย
มีโปรโมชั่นเท่าไหร่นะ
จาก 3,900 ลดเหลือ 2,900 ค่ะ
วิแรงมาก 3,900 ไม่ขายเอาไป 2,900 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะกระสอบรีวิวขออนุญาตส่งฟรีไปด้วยเลยนะ ขออนุญาตส่งฟรีไปให้ด้วยเลย
ปล่อยรหัสเลยนะลูกค้า
เอาเลยรหัสมา
ดอเด็ก20 ค่ะ
ดอเด็ก20มาได้เลยลูกค้าขาลูกรีวิว
สวยค่ะ
ดอเด็ก20มาได้เลยโปรโมชั่นลด 1,000 บาทไม่พอหนูให้ส่งฟรีไปด้วยสำหรับลูกรีวิวคุ้มๆเลย
โอ้โห
นะคะจัดไปเลยแบบคุ้มๆเลยนะคะลูกค้าอุ้ยอันนี้แบบลายแบบโอ้โหเวอร์มาก
สาวกคนชอบงานแบบไซส์ใหญ่ๆ อกใหญ่ๆ
ใช
ไม่ติดตัวจิ๋วตัวจ้อย
่ ตัวนี้ได้เล่นได้นะคะลูกค้าขาเนี่ยงานปักดอกน่ารักมากไซส์ดีนะไซส์ดีลูกรีวิวดอเด็ก20ค่ะลูกใหม่เป็นดอเด็ก21ใช่ไหม
เฮ้ย ใช่
นี่ลูกค้า F ดอเด็ก21มา2ลูกขอสีสวยๆจัดไปค่ะ
จัดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะเนี่ยใครที่ไม่ชอบเล่นลูกรีวิวนะลูกค้าไปลุ้นลูกใหม่ ไปลุ้นลูกใหม่ได้เพราะว่าบางคนลุ้นลูกใหม่แล้วแบบได้ปังกว่ารีวิวก็มี
เออ
นะคะใครอยากแบบว่าลุ้นดวงเองลูกค้าพี่ F ลูกใหม่ลูกใหม่ได้เลยดอเด็ก21ลูกรีวิวดอเด็ก 20 รีวิวไปยัง
อุ้ยเดี๋ยวดู แป๊บนึงนะคะ ไม่ดู เดี๋ยวไล่ดูนะ
ใครรับไหม
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะโอเค รีวิวโซเอาเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ตอนนี้
ไปแล้ว
ยิ่งเป็นช่วงที่จัดราคาโปรด้วยเนาะแอดพี
ใช่เอาไปเถอะ
ปกติขายอยู่ลูกเท่าไหร่
39ไหม
3,900 ใช่
39ราคาปกติเนี่ยงานแบบว่าถักไหมพรมเปียเส้นใหญ่แบบเนี้ยลูกค้าก็ชอบกันมากเลยนะ
จริง
เดี๋ยวหนูมีไหมพรมอีกตัวหนึ่งนะมีไหมพรมอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันจะต่างกับตัวนี้
เมื่อเช้ามีลูกค้ามา
เดี๋ยวให้ดู ค่ะ
เล่าให้ฟังว่าแบบเขามาซื้อป้ายบูนี่แหละ ตัวพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็คือแบบปีที่แล้วลูกค้าคือขอ rate ส่งขอ rate แบบพิเศษอะ
ใช่
ไม่มีให้เขา
<laughs> ต้องบอกว่าใช่ลูกค้ามาแจ้งเลยบอกว่าทำไมตอนพี่ขอเลทไม่มีให้ทำไมตอนนี้จัดโปรให้ล่ะ
เออ นาทีนี้
<laughs> พี่
ได้ราคาโปรโมชั่นไง
งานหนาวเนาะหน้าหนาวเราก็เซลกันไม่ได้หรอก
เออ
<laughs> แจ้งตามตรงเพราะว่าของมันไม่พอพี่ขา
เอ อ แอบกระซิบให้ลูกค้าแบบตุนไปเลย
ใช่ ใครจะเอานะเอาไปเลยลูกค้าตุนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้คือช่วงที่ทำราคาได้ดีสุดหรือ
น่ารัก สีพื้นน่ารักมากเลยอะ
ใช่สีพื้นน่ะน่ารักลูกค้าหรือบางทีอ่ะช่วงหนาวอ่ะหนูอาจจะ ไม่มีเลทด้วยนะ
ไม่ได้จัดโปรแบบนี้ด้วย
ใช่ไม่ได้จัดโปรแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เลทหรือเปล่าต้องเช็คกันอีกทีนะ
อ่ะ
ต้องเช็คกันอีกทีนะลูกค้าค่ะเพราะว่าบางช่วงคือโอ้โห มันของมาแบบว่า ลูกค้ารอกันเยอะอาจจะแบบลดไม่ได้สต็อกตอนนี้มีเท่าไหร่นะเอเซน
ตอนนี้เรามีสต็อกเท่าไหร่ 79 แค่นี้
โอเคสต็อกมีน้อยนะคะมีอยู่แค่นี้เพราะว่าปกติเราต้องการแบบ
แม่ ถ้าเข้าช่วงหน วอ่ะมีเจ้าละ30-40ลูกแน่นอน
ใช่
แม่ตอนเนี้ย
ขั้นต่ำแบบหน้าร้านคนละ10
ใช่เพราะว่า
รอบนั้นมา 50ลูกค้าเจ้าเดียวก็ตัด
ถ้าใช่เพราะว่าถ้าเกิดแบบช่วงปลายเมื่อไหร่อ่ะแม่
ใช่
คือตัดกันไม่มีต่ำกว่า10 นะบินหนึ่ง10 ลูก10ลูก10ลูกนะแม่ไปเดียวหมด
เนี่ยน่ารัก ใช่ ใช่มาหลักสิบกันหมดเลยนะคะตอนนั้นนะลูกค้าหนูบอกเลยว่าตอนนี้ของยังมีสต็อกอะตุนกันมาตั้งแต่ต้นปีอะได้แค่แบบ70ลูกถือว่าน้อย
อุ้ย แค่นี้แค่นี้เลย
นะคะได้มาแค่นี้คือน้อยอันนี้คือจริงๆอะหนูยังไม่ต้องเอามาเปิดก็ได้หนูรอหนาวก็ได้นะแต่ว่าหนูอยากแบบ
มันเริ่มมีลูกค้ามาถามเรท่ส่งแล้ว
ใช อยากให้ลูกค้าเอาไปตุนหนูอยากให้ลูกค้าได้ช่วงที่ในราคาดีที่สุด
ถูก
นะคะวันนี้เราเลยเอามาเปิดให้เวียนิเกะนะตัวเนี้ยแอบแบบมีความแบบขอบน่ารักน่ารักนะ
ถ้าใครพอมีทุนนะวันนี้ตุนไปเลยลูกค้า
เนี่ย วิสวย ใช่ใครมีทุนตุนได้ตุนมีพื้นที่ตุนได้ตุนไปเลยพี่ขาตัวนี้เอาไปเก็บ
ใช่ตุนเก็บ ซื้อเนี่ยบอกเลยกำไรขึ้นยิ่งกว่าทองนะแม
<laughs> จริงนะคะกำไรขึ้นแน่นอนขึ้นตามใจแม่ค้าด้วย
่ <laughs>
<laughs> แม่ค้ามองว่าไปได้อีกแม่ค้าก็จัดเลย
ไม่เพราะว่าปลายปีเราขาย39ไม่มีเลทส่ง
ใช
จริง่นะถ้าลูกค้ายกไป29วันนี้ใช่ปะเอาไปเพิ่มไปบวกลูกละพันได้เลยสบายๆบวกลูกละพันเลย
จ้ะ โอ้โห สบายใครที่แบบว่าเอาไปขายต่อยกลูกยังได้เลย
จริง
นะบวกไปหรือว่าบางคนก็แบบว่าชอบ feel แบบงานรีพง repack ได้หมดลูกค้าแต่ตัวนี้แนะนำนะโหขายยกก้อนมันมากไม่ต้องเหนื่อยเลยนะคะ
น่ารักมาก
สวยๆเลยเนี่ยน่ารักมากเลยตัวนี้ อ่ะลูกค้าใครจะรับลูกใหม่นะดอเด็ก21มาได้เลยราคาโปรโมชั่นนะ 2,900 บาทเท่านั้นแม่หนูขออนุญาตวนงานให้ดูในราวหน่อยนะคะวนงานในราวให้ดูงานสวยๆเลย เนี่ยลายน่ารักน่ารักสีสวยๆหวานๆนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโทนหวานพาสเทลงานแบบว่าโทนตุ่นๆอะไรพวกเนี้ยแม่คือมีออกให้เลยนะใครชอบนะหรือใครที่แบบว่ารู้ว่าหน้าหนาวแม่ต้องเล่นอยู่แล้วว่าแม่เตรียมไปเถอะตุนไปเลยเอาไปเลยนะดอเด็ก21ไปอีก2ลูกขอบคุณค่ะ เนี่ยสวยมากเลยอะลายน่ารักอะจริงๆแบบ ถ้ามีโอกาสนะแม่ต้องบอกว่ามีโอกาสและมีเวลาดีกว่าหนูจะขออนุญาตแบบเบิกเขาแล้วก็เอาไปแบบว่าไปตีฟูสักลูกหนึ่งเนาะแล้วก็เอามาให้ลูกค้าแบบ ดูตัวอย่างงานแล้วก็ปล่อยขายในไลฟ์ไปเลย <laughs> นะเพราะอยากให้เห็นตัวอย่างอะเวลามันตีฟูมันสวยจริงไหมคะอ่ะโอเคหมดไปแล้วใครจะรับนะลูกค้าตามไป CF เพิ่มได้เลยนะสำหรับงานไหมพรมผ่าหน้านะ ไหมพรมผ่าหน้าแบบพรีเมียม ตัวต่อไป